Welcome มาทำนาเด้อ Welcome มาทำนาเด้อ Welcome มาทำนาเด้อ Welcome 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 to
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมและก็ปลาทองครับวันนี้ผมอยู่กับแขกพิเศษสองท่านครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ขออนุญาตแนะนำตัวเลยละกันพี่
พี่วชิราพร
เอา
แจ่มเกิดค่ะ
ถ้าชื่อเล่นก็คือพี่พร
พี่พรค่ะ
แล้วก็พี่
วิรัตรัต
วิรัต นี่อยู่ที่ไหนครับ
อยู่สุโขทัยครับ
สุโขทัยอำเภอ
ศรีสำโรง
ศรีสำโรงครับเป็นอีก
ตำบลนาขุนไกรค่ะ
โอ้โหชัดเจนเป็นอีกท่านหนึ่งครับที่ใช้ปลาทองกับนาข้าว
ครับ
ค่ะ
อยู่ข้างหลังเรานี่เองนะครับกี่ไร่ครับแปลงนี้
แปลงนี้สิบเอ็ดไร่
สิบเอ็ดไร่ใช้ปลาทองมาแล้วกี่รอบ
สองรอบค่ะ
สองรอบรอบนี้นี่ใช้ตั้งแต่ต้นเลยไหมครับ
ต้นเลยค่ะ
อันนี้คือเจ้าของอันนี้คือ
คนทำ
คนทำอ่าคนลงมือนะครับ
ครับ
ครับซึ่งเป็นพี่น้องกันอันนี้ผมถามพี่วิรัตก่อนว่า ครั้งแรกเลยที่ได้ใช้ปลาทองกับแปลงนี้รอบนี้นะ ก็คือช่วงอายุข้าวเท่าไหร่ครับ
ตั้งแต่สิบกว่าวัน
สิบกว่าวัน
ประมาณสิบห้าวัน
เห็นบอก
ใช้ผสมคุมกับยาคุมหญ้าฆ่าคุมหญ้า
คุม คุมหญ้า อันนี้ปกติของเดิมเนี่ยแน่นอนว่าน่าจะเคยคุมหญ้า
ครับ
ตอนตอนข้าวอายุน้อยๆเนี่ยนะ ถ้าถ้าแบบแบบเดิมเนี่ยพอคุมหญ้าแล้วเกิดอะไรขึ้นกับข้าว
ข้าวก็จะเหลือง
ก็จะออกเหลืองไปเลย
โทรมะคือว่าโทรมเหลือง
โทรมเลยนะครับเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านก็คงเคยแต่คราวนี้ไอ้รอบนี้ที่เห็นบอกว่าพอคุมหญ้าแล้วผสมปลาทองไปด้วยเกิดอะไรขึ้นครับ
ก็ต้นก็จะไม่ไม่เหลือง
ไม่เหลืองเลยเขียว
ฮะแล้วก็ เราไปถอนซ่อมนะ
ครับ
มันจะมีที่ว่าว่างๆก็ไปถอนซ่อมรากมันจะยาวกว่าก่อน
อ๋อได้เห็นถึงรากด้วย
ครับ
เพราะไอ้แค่ฉีดต้นเนี่ยไม่ใช่แค่เขียวนะพี่พรรากยาวด้วยเพราะปลาทองนี่มันมันมันชัดเจนขนาดนี้
ครับ
มันดูแลทั้งระบบ
ครับ
แต่ที่รู้ว่ารากยาวเพราะต้องต้องไปถอนซ่อม
ต้องซ่อม
ทำไมถึงต้องซ่อมมา
เพราะมันน้ำมันท่วม <laughs> ครับบางพื้นที่
อ๋อน้ำมันท่วมบางพื้นที่นะครับแต่คราวนี้หลังจากนั้นก็ฉีดมาเรื่อยเป็นรอบๆไปฉีดทั้งหมดกี่รอบแล้วครับ
สามรอบครับ
สามรอบ
ครับ
และทีนี้ ตอนที่ มันออกรวงหรือตั้งท้องเนี่ย มีความแตกต่างจากเดิมมากไหมครับ
อ๋อจะฉีดตอนเริ่มตั้งท้อง สามอย่างฮะ
อ่า
คือว่าใช้ไอ้สูตรสองเนี่ย
ครับถูกสองตอนนี้
ครับสูตรสองแล้วก็ฝาแดง
อ่าแดง
น้ำเงินฮะ
น้ำเงิน ใส่เหลืองด้วยไหม
แล้วก็เหลืองด้วยฮะ <laughs> สี่สี่ครับสี่ฮะ
อ่าใส่เหลืองด้วยอ่ะมีใส่หลายอย่าง ใส่ปลาทองละคราวนี้มันมันออกรวงยังไงมันต่างมันต่างจากเดิมไหมครับ
ก็รวงมันจะออกเร็วขึ้น
ออกเร็วขึ้น
ครับ
แสดงว่าถ้าออกเร็วข้าวสุกเร็วก็เก็บเกี่ยวได้เร็ว
ครับแล้วก็แมลงจะไม่ไม่กวน
มัน ไม่กวนด้วย
ครับ
นี่ของเดิมเจอเหรอครับพื้นที่นี้
เคยใช้ใช้หลายครั้งฮะต่อต่อ งวดที่ว่าใช้ยาฆ่าแมลงคุม ไอ้แมลง
อืม
อันนี้ใช้แค่สองครั้งคือว่าตอนข้าวตั้งท้องกับช่วงที่ว่าข้าวเริ่มรวงใหม่
ผมผมเข้าใจถูกไหมเดี๋ยวจะได้คุณคุณผู้ชมจะได้เข้าใจด้วยคือว่าของเดิมเนี่ยเคยใช้เคมี
ครับ ครับ
ซึ่งจะต้องฉีดหลายรอบ
ครับ
แน่นอนพอฉีดนี่ขาอ่อนเลย
<chuckles>
ถึงขาอ่อนเลยพักต้องพักไปครึ่งวันเลยก่อนนะ <laughs> จากนี้พอฉีดปลาทองเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างครับ ตัวกับตัวเราอ่อนเอาความรู้สึกตัวเองก่อนเวลาฉีดเนี่ย
อ๋อ
ได้ได้ปิดปากปิดจมูกอะไรไหม
ก็ ไม่ได้ปิดครับเพราะว่ารู้ว่าไม่มีพิษไม่มีภัย
อ่ารู้ว่าเป็นชีวภาพนั่นนั่นคือปลาทองครับชีวภาพร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ ครับ ไม่มีพิษไม่มีภัยผมก็
รู้สึกมึนหัวเมาขาอ่อนเลยไหมไม่มีเลย
ไม่มีครับ
ก็บอกว่าหิวก็ควักขนมมากินได้เลย
ครับ จะสูบบุหรี่ก็ได้ <chuckles> ครับ
โอ้ไม่เป็นไรอันนี้ไม่สนับสนุน <laughs> แต่ว่ากิน
<chuckles> นะ
ขนมกินอะไรได้เลยกินน้ำได้เลย
น้ำน้ำขนมฮะ
ไม่ได้อาบน้ำอาบท่าก่อนนะ
ครับไม่ต้อง
นั่นคือปลอดภัยกับชีวิตแน่นอนคราวนี้พูดถึงต้นทุนนิดนึงเพราะ
ครับ
รอบนี้ใช้ปลาทองตั้งแต่ต้น ต้นทุนเรื่องปุ๋ยเรื่องยาครับนี่ต้องถามคนลงทุนไหมเนี่ย
อ๋อ ต้อง ต้อง
แตกต่างกันเยอะไหมครับ
ต้องมาเบิกอะค่ะ จะจำไม่ได้
อ่าต้องมาเบิกกันทางนี้
อ๋อ
<laughs>
ก็ราคาก็อาจจะสูงกว่าท้องตลาดไอ้ของเคมีหน่อยแต่ปลอดภัยกับชีวิตเราเนาะเราก็ใช้
อืม
ใช้ได้ดีครับ
แต่ลด ปุ๋ย ปุ๋ยลดไปไม่ต้องซื้อ
แต่ปุ๋ยก็ใช้จาก สมมุติว่าลูกหนึ่งต่อไร่เนาะลูกหนึ่งห้าสิบโล
อืม ครับ
อันนี้ก็จะใช้ แค่ประมาณยี่สิบห้าโลต่อไร่
งั้นก็ลดปุ๋ยลงเลยครึ่งหนึ่ง
ครับครึ่งหนึ่งครับ
จากห้าสิบโล
ครับ
ต่อไร่เหลือแค่ยี่สิบห้ากิโลต่อไร่
ครับ
แล้วก็ เป็นปลาทองแทน
ครับใช้ปุ๋ย
โอ้โหนี่ลดลดปุ๋ยลงเลยครึ่งหนึ่งเลย
ใช้อาหารปลาทอง ครับใช้อาหารของปลาทอง
นะครับอันนี้เอาดูด้วยตาเลยนะครับตรงเนี้ย เห็นรวงสวยๆอย่างเงี้ยครับคุณผู้ชมครับมีหญ้านิดนึงนะครับอ่า รวงสวยไหม
ครับเมล็ดเต่งแล้วก็สมบูรณ์
ครับเท่าที่เห็นครับผู้ชมเม็ดเต่งครับรวงยาวสวย ออกได้สุดรวงดี
ครับ
น่าจะสุกพร้อมกันทั้งแปลงด้วย
ครับ
นะครับประเมินด้วยตาเนี่ย ข้าวรอบนี้ กับปลาทองมากขึ้นไหมครับ
มากแน่
มากขึ้นแน่เลยเหรอแน่เลยนะ
ครับ
จากของเดิมได้เท่าไหร่ครับไร่หนึ่งต่อไร่
ก็อยู่ประมาณ
หกสิบ
เจ็ดสิบ
อืม
วันนี้คิดว่าร้อย
ถึงไหมพี่รัฐถึงนะรอบนี้ใกล้เคียงร้อยแน่นอนจากหกสิบนะครับ
ครับใกล้เคียง
โอ้โหน่าภูมิใจ
ครับ
วันนี้ปลาทองตอบโจทย์ได้ไหม
อะไร
เรื่องหนอนแมลงมีไหมกวนไหมครับ
อ๋อ ก็มีประปรายแต่ว่าคือว่าไม่ไม่เป็นพิษเป็นภัยกับต้นไม้
อ๋อ
ก็มี นี่ครับ
พอจะสรุปได้เยอะเลยนะครับพี่พรทั้งเรื่องต้นทุนที่ลดลงค่าปุ๋ยนะครับเรื่องของแมลงศัตรูพืชที่ลดลงอีก นะครับชีวิตที่ปลอดภัยมากขึ้น ทั้ง
หน้าตา หน้าตาเขาเมื่อก่อนเนี่ยแย่กว่านี้มากเลย โดนไอ้ที่ฉีดสารเคมีไปอะค่ะ ตอนนี้ดีขึ้นค่ะ
อ๋อเป็นความห่วงใยจากพี่สาวครับ
<laughs> ค่ะ
<laughs> ที่น้องทำอยู่ทำนานแล้วก็หน้าตามันมันทรุดโทรมเพราะเราใช้เคมีนะ
ค่ะ ทรุดโทรมค่ะ ค่ะ
นะครับวันนี้อากาศดีครับที่สุโขทัยร้อนๆนะฮะ
<laughs> ร้อนเลย <chuckles>
นะครับ ก็ขอบคุณทั้งสองท่านนะครับที่ให้โอกาสปลาทองได้มาเยี่ยมที่แปลงนานะครับขอบคุณมากครับ
อ้าว ยินดีต้อนรับกลับบ้านเฮาเด้อ
จั่งซี้แหม มันจั่งจริงใจ